มื้อเช้านี่เป็ดสีหนาวๆแล้วเนาะ
ย่างรออยู่10รอบ20รอบ
เออ
เอา
เฒ่าแล้วมันก็ปวดแข้งปวดขานั่นละย่างดูไรเจ้า
เออ
ได้และบ่ที่น่ะพ่อใหญ่ เห็นย่างหาที่อะน่ะ
โอ้ย สิได้จังได๋เป็นหมู่ได้มันก็บ่คือเนาะ
เออ
มันหายากปานนี้บ่ที่ดินก็ได้
เอามองหันข่อยบอกไปเบิ่งบ่เอาบ่
เออหม้องนี้ราคาพอฟังอยู่แต่ว่ามันนั่นเลิกโพดมันต้องถมดินเป็นแสนพุ่นเนาะ
โอ้ เออ
โอ
แม่นอยู่ดอก
้
โอ้ยซื้อดินแสนหนึ่งถมหมดแสนนึงมันก็บ่คุ้มแล้ว
แม่นบ่ใหญ่
เออก็บ่ว่าแล้วที่หมองหันมันลุบกระดอเนาะ
เออ อันแปลงเฮามักราคาแพง
โอ้
เออแปลงบ่มักก็พอฟังอยู่ดอกราคาแต่ว่าบ่มักเนาะ
โอ
มัน้ หายากอยู่
โอ้ยป่านนี้บ่ทันได้ได้จักทีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่คือจักบอกอารมณ์ก็เลย
เอา อันเจ้ามักแบบบ่ลงทุนบ่ ก็ว่าก็ลองเบิ่งเด้อ
เอาแบบใดล่ะ ของฟรีบ่
ก็สิว่าแบบนั้นก็แม่น
เออนี่ๆอยู่ข้างเฮือนไอ้เกดนี่
เออ
เป็นหยังล่ะ
เอาแม่ใหญ่อันนี้เนาะผัวเราตายเราบ่มีลูกบ่มีผัวเด้เออ
โอ้พอใจ เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เอาที่นาก็หลายที่ไร่ก็หลายสวนยางก็มีเฮือนหลังบักใหญ่หนึ่ง
เออมันก็หลายก็ของเพิ่นเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นสิได้
อืม
บ้า
เราอยากได้ผัวฉันได้เดี๋ยวนี้
ไปจีบเอา
เออเจ้าก็ไปจีบเอาตัว
ห่วย
บ่ได้ซื้อ
แม่น
สิบอกง่ายเสีย
ดี ดีบ่ดีบ่ได้แต่งพร้อม
เอาสิเอาเฮาบ่ล่ะ
แม่น ไม่ลองบ่รู้
เออ
โอ้โอ้เราเป็นโสดติ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เราโสดเราหาอยู่นั่น
โอ
บ่มีผู้อยากมาอ้ยู่นำแน่บ่เราว่ะ
ผัวเราไปไสผัวเราปาบ่
ห่วยผัวเราผู้ที่สามก็ตายเนาะ
ตายผู้แรก
เอาผัวสามคนแล้วติ
แม่น
ห่วยคือหลายผัวสิ
ผู้แรกก็ตายผู้สองก็ตาย
โอ้ผัวใจ
เออ
บ่
แต่ว่าคันที่เอาเล่านั่นก็บ่ได้แต่งเด้พ่อใหญ่
เออ
เอาคือวางซั่น
เออ ผัวที่ผ่านมาน่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าได้ยินเขาเจ้าว่าอีนายอันนี้เราเป็นคนกินผัวเด้
อือแม่น
คนกินผัว
เออ
โอ้ยคนกินผัวนี่เอาผัวได้ก็ตายผัวนั่นได้
ถ้าเทื่อเจ้ารอดหมู่นั่นดี
เออ
โอ้ยก็จังกล้ายั่วข่อยไปใส่อยู่เนาะ สิรอดพุ่นเนาะก็ว่า
เอาเสี่ยงเด้เฮือนกะหลังบักงามที่สวนกะหลาย
เออ
โอ้ยก็ว่ามันบ่รอดดอกสามคนยังบ่รอดเนาะผู้ที่สี่มันสิเหลือบ่ โอ้ยผู้เจ้าก็ได้
อุ้ย
มันซะแม่นบอกกันไปตายกูหั่น
อุ้ย ปัญหาเจ้ารอดนั่นเด้ใหญ่
ก็ทานบ่รอดให้ได้สิ
<laughs>
บ่รอดก็เฮียทันที
เอาเว้าอยู่นี่บ่สู้ติ
โอ้ยสุกไปทางใหม่แน่เว้ยสุกไปตายมันนี่แหม คนกินผัวแต่ก็มันตายดีได้
โอ้
เออผัวได้
แม่นซั่นบ่
เออผัวได้ผัวนั่นได้
โอ้ย บ่ได้ละสัตว์
เออ
เออบ่เอาดอกข้อยก็สิหาซื้อเอาดอกดิน
แล้วแนะนำให้ก็บ่เอา